สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนู อาหารจีนนะคะ ชื่อว่ากุ้งนึ่งกระเทียมโทน เดี๋ยวไปดูส่วนผสมเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมของกุ้งนึ่งกระเทียมโทนนะคะ แน่นอนคือกุ้งค่ะ วันนี้เราเป็นกุ้งขาวนะคะ เราก็เอามาล้าง แกะเปลือกเรียบร้อย ผ่าครึ่งไม่ไม่ต้องขาดนะคะ แล้วเราชักไส้มันออกนะคะ ที่เป็นสีดำๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ หรือถ้ามีเป็นน้ำซุปก็ยิ่งดีนะคะ ใช้น้ำซุปก็ได้ ต้นหอมซอย กระเทียม กระเทียมโทนดิบนะคะ ซอยเป็นแผ่นๆ รากผักชีสับ ซอสปรุงรส เหล้าจีน น้ำตาลทรายแดง ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ กระเทียม กระเทียมโทนแบบดองนะคะ เก็บไว้เป็นลูกก่อน แล้วก็มีซอยส่วนหนึ่ง อัตราส่วนคุณผู้ชมดูได้ที่ foodtravel dot tv นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะเริ่มทำจากน้ำตัวน้ำคล้ายๆน้ำซุปหรือน้ำซีอิ๊วที่เราจะราดตัวกุ้งเรานะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็เอาน้ำน้ำเปล่าเนี่ย หรือน้ำซุปเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป น้ำตาลทรายแดงค่ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรสค่ะ เหล้าจีนนะคะ ทีนี้เราก็คนนะคะ ให้ส่วนผสมละลายเข้ากัน ยังได้ยินเสียงน้ำตาลเป็นเม็ดๆอยู่ แล้วก็พยายามกวนให้มันละลายเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะรอให้มันเดือดนะคะ เดี๋ยวพอมันเดือดแล้วเรากลับมาดูอีกทีนึงก็ได้ค่ะ ค่ะ นี่น้ำตัวน้ำซีอิ๊วเราก็เดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวรากผักชีสับใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ กระเทียมโทนดิบใส่ลงไป ระหว่างนี้คุณผู้ชมสามารถตั้งตัวลังถึงไว้ได้นะคะ ให้น้ำเดือดไว้รอไว้ เดี๋ยวเราจะได้ไปนึ่งตัว กุ้งกัน พอใส่ลงไปเสร็จนะคะ ก็คนสักพักรอให้เดือดอีกสักรอบหนึ่งแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมกุ้งกันค่ะ ค่ะเราก็ทำตัวน้ำราดเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะเตรียมกุ้งเพื่อจะไปนึ่งนะคะ อย่างที่บอกนะคะกุ้งก็เรียงใส่จานไว้นะคะแล้วก็เราก็จะเอาตัวกระเทียมดองเนี่ยนะคะ วางใส่ลงไปที่ตัวกุ้งนะคะข้างๆ เหมือนกับกระเทียม กระเทียมดองกระเทียมโทนดองเนี่ยที่เป็นแผ่นๆเนี่ย ระหว่างนี้น้ำเราก็จะเดือดพอดีแล้วก็พอเราเลี้ยงเสร็จเราจะได้ขึ้นไปนึ่งพอดีนะคะ นี่นะคะแปะแปะไปที่ตัวกุ้งนะคะหลังจากนั้น ตัวพวกกระเทียมอย่างนี้ ที่เป็นเม็ดๆนะคะกระเทียมโทนเดี่ยวๆเม็ดๆเราก็วาง ตกแต่งประดับไว้ข้างๆก็ได้ หลังจากนั้นนะคะตัว หอมซอยนะคะหยดลงข้างหน้านิดหน่อย นี่นะคะเสร็จแล้วเราจะ ก่อนนึ่งนะคะน้ำซีอิ๊วที่เราทำเรียบร้อยเราราดเลยนะคะ ทั้งกระเทียมดิบอะไรเราก็ราดลงไปด้วยเลยก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาขึ้นนึ่งเลยค่ะ ใช้เวลานึ่งนะคะก็ประมาณ ห้านาทีนะคะเพราะกุ้งค่อนข้างสุกเร็ว อย่าลืมเช็ดน้ำนะคะหมายถึงว่าเช็ดน้ำที่นี้ก็คือเอาน้ำออกจะได้ไม่หยดลงในตัวอาหารเรา แล้วเดี๋ยวพอสุกแล้วเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตะกี้ที่บอกเรานึ่งไปประมาณสักแปดนาทีได้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยหน้าตาเป็นอย่างนี้เวลานึ่งไปผักค่อนข้างสีสลดถ้าเรายังมีต้นหอมซอยอยู่เนี่ยเอามาใส่ประดับเพิ่มได้นะคะจะได้มีดูมีเขียวกับส้มตัดกัน นิดหนึ่งมีสีสันนะคะ สำหรับอัตราส่วนนี้คุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ